คลิปนี้นะครับ วันนี้ออกมาถากหญ้าหน้าบ้านนะฮะ เพราะว่ามันรกเหลือเกิน นี่ดูสิ มันรกเหลือเกินนะฮะ ตรงที่เราอยากให้เป็นทางเข้า เอ่อ ตรงคอกวัวที่เราอยากจะได้เป็นคาเฟ่ฮะ มันยังมีหญ้าปกคลุมอยู่ ก็เลยแบบว่ามาถากหญ้าออก เอ่อ ไม่รู้จะกี่วันนะฮะ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ต้นทุนเราน้อยเนาะ ก็ต้องขยันเอาแล้วกันนะฮะ นี่เดี๋ยวคอยดู โอเค เราว่ามันก็ได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาต่อวันอื่นนะครับ ฝั่งนู้นยังเหลือเยอะเลยอะ โอ้ เหนื่อย โอ้ย